ยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำโคมไฟ LED 6 วัตต์ตั้งโต๊ะนะ แบบตั้งโต๊ะ โคมไฟที่เป็นแบบโคมไฟอ่านหนังสือนะ สามารถใช้เป็นไฟฉุกเฉิน หรือว่าตะเกียงโคมไฟนะ มาพร้อมกับปุ่มเปิดปิดแบบปรับระดับแสงได้ทุกคน กดครั้งหนึ่งนะ ก็จะเป็นไฟสีขาว กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นไฟ warm นะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งคือเป็นการปิดสวิตช์เครื่องนะ ซึ่งก็อันนี้นะเป็นระบบสัมผัสนะ ต้องเปิดสวิตช์ด้านข้างก่อนนะ ไฟซิป LED นะ สามารถใช้งานได้ทุกที่ใช้งานง่ายสะดวก ดีไซน์สวยหรูนะ คุณภาพดีนะ แบบชาร์จไฟได้ สามารถใช้สาย AC นะในการชาร์จ โคมไฟแบบตั้งโต๊ะ เวลาชาร์จก็จะใช้ไฟประมาณ 13 ชั่วโมงนะในการชาร์จแบตเตอรี่นะ เป็นแบบชาร์จได้ทุกคนไม่ต้องใส่ถ่านไฟฉาย <laughs> คืออันนี้นะใช้สาย AC นะในการเสียบเข้าไปนะ ก็คือทิ้งเอาไว้ 13 ชั่วโมงนะ ก็เวลาที่เปิดปิดไฟนะ สามารถเปิดไฟทิ้งไว้ได้นานถึง 3-4 ชั่วโมงนะ หมายถึงไฟที่แบบว่าพอกดครั้งหนึ่งมันก็คือจะเป็นแสงไฟขาวเนี่ยขาวสุดนะ คือหมายถึงว่ามันค่อนข้างที่จะสว่างมากเลยนะ ก็สามารถใช้โหมดกลางคืนนะ โหมดกลางคืนคือไฟ warm นะ สามารถใช้ได้ถึง 48 ชั่วโมงนะ ก็คือ 2 วันนะ โหจับแบบถนัดมือนะ วัสดุพลาสติก เป็นพลาสติก ABS นะ เกรด A โหมดปกตินี่คือแบบแสงสีขาวนะ อันนี้คือโหมดกลางคืน หรือเขาเรียกว่าแสงไฟ warm นะ ทุกคนกดค้างเอาไว้แบบนี้นะ แสงมันก็จะแบบปรับระดับได้ตามที่เราต้องการเลยนะ สามารถเปิดปุ่มด้านข้างนะ เป็นปุ่มเปิดปิดแบบว่าล็อกก่อนที่จะเป็นระบบสัมผัสนะ ถ้ามากดเปิดปุ่มเลยมันจะไม่ติดนะ ต้องเปิดด้านข้างให้เป็น on ก่อนนะ เวลาที่เราไม่ได้ใช้เราก็กดปิดเป็น off นะ เพื่อที่จะประหยัดแบตเตอรี่ ชอบที่ปรับระดับแสงได้นะ เวลาถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปคือสีออกมาสวยมาก